มหาวิทยาลัยราชธานี ถือกำเนิดขึ้นจากความต้องการทางการศึกษาของเยาวชนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อสร้างความเสมอภาคในโอกาสทางการศึกษา เพื่อพัฒนาบุคลากรในท้องถิ่น และเพื่อผู้แสวงหาความก้าวหน้าในทางวิชาการ ได้มีโอกาสศึกษาเพิ่มเติม โดยมุ่งหวังให้บัณฑิตมีศักยภาพเพียงพอในการนำความรู้และประสบการณ์ไปประยุกต์ใช้กับการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มหาวิทยาลัยราชธานีได้รับอนุมัติให้จัดตั้งขึ้นในนาม วิทยาลัยเทคโนโลยีราชธานี เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบหก และได้รับการสถาปนาเป็นมหาวิทยาลัย ในนามมหาวิทยาลัยราชธานี เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหกปรัชญา ความรู้คู่คุณธรรม ปณิธาน มหาวิทยาลัยราชธานีมีปณิธานที่จะถ่ายทอดความรู้ กับการเสริมสร้างคุณธรรม และส่งเสริมความก้าวหน้าให้บัณฑิต เป็นผู้เพียบพร้อมด้วยคุณธรรมและสติปัญญา ตลอดจนสนองความต้องการด้านกำลังคนของประเทศ วิสัยทัศน์ มหาวิทยาลัยราชธานี มุ่งกระจายโอกาสทางการศึกษา ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล สร้างนวัตกรรมสู่สังคม อัตลักษณ์ บัณฑิตราชธานีเป็นผู้นำ มีความรู้ควบคู่คุณธรรม เอกลักษณ์ รักความเป็นไทยใส่ใจสังคม การจัดการเรียนการสอน มหาวิทยาลัยราชธานี มีหลักสูตรที่เปิดดำเนินการตามกรอบมาตรฐานคุณวุฒิอุดมศึกษาแห่งชาติ จำนวน สิบ หลักสูตร คือ ระดับปริญญาตรี หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้า หลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิต หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการปกครองท้องถิ่น หลักสูตรบัญชีบัณฑิต หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ หลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต หลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย ระดับปริญญาโท หลักสูตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา หลักสูตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาหลักสูตรและการสอน หลักสูตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย และระดับประกาศนียบัตร หลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาล มหาวิทยาลัยมีเป้าหมายที่จะผลิตบัณฑิตให้มีคุณภาพ ถึงพร้อมด้านคุณธรรมและจริยธรรม ขยายโอกาสความเสมอภาค และความเท่าเทียมกันทางการศึกษา ระดับอุดมศึกษาให้มากขึ้น พัฒนาหลักสูตรให้มีความหลากหลาย ยืดหยุ่น และมีความเป็นสากล พัฒนาสื่อการเรียนการสอนให้ทันสมัย อำนวยความสะดวกให้ผู้สอนและผู้เรียนได้โต้ตอบกันอย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้โปรแกรม e-learning ของ Moodle เพื่อให้ผู้เรียนดูการเรียนการสอนและทบทวนได้ด้วยตัวเอง กระดานสนทนาเพื่อตั้งคำถามไว้ให้ผู้เรียนอื่นๆร่วมกันระดมสมอง หรือ brainstorming ห้องสนทนาแบบ real time หรือ chat room เพื่อให้ผู้สอน นัดสนทนากับผู้เรียนได้ภายนอกห้องเรียน และทุกสถานที่ที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต โดยผู้สอนและผู้เรียนไม่ต้องเดินทางมารวมกัน นอกจากนี้ มหาวิทยาลัยยังนำโซเชียลเน็ตเวิร์กมาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ในการเรียนการสอน เช่น การแท็กประชาสัมพันธ์งานโครงการต่างๆใน Facebook การใช้โปรแกรม ไลน์ ในการนัดพบอาจารย์ที่ปรึกษา เป็นต้น จัดระบบและกำหนดรูปแบบการศึกษา การประกันคุณภาพ งานวิชาการ งานบริหาร และงานบริการ เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินการ และประเมินคุณภาพทั้งภายในและภายนอก ร่วมมือกับสถานประกอบการ ในสาขาวิชาที่เกี่ยวข้อง เพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ให้กับนักศึกษา การบริการวิชาการแก่สังคม มหาวิทยาลัยมีเป้าหมายเพื่อบริการวิชาการไปสู่ท้องถิ่น ให้สามารถได้รับประโยชน์ทางการศึกษา นำไปสู่การพัฒนาคุณภาพการอยู่อาศัย การประกอบอาชีพ และรักษาสภาพแวดล้อม เพื่อให้เกิดการเรียนรู้และพัฒนาสังคมร่วมกันอย่างยั่งยืน โครงการด้านการบริการด้านสุขภาพ การให้คำปรึกษา ทางด้านเด็กปฐมวัย ด้านกฎหมาย ด้านการบัญชี ภาษีอากร ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ด้านคอมพิวเตอร์ ด้านการบริหารจัดการ การเงิน ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการลดพลังงาน เป็นต้น การทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยจัดกิจกรรมเพื่อการปลูกฝังคุณธรรมกับจริยธรรม ให้กับนักศึกษาและบุคลากร ได้ตระหนักถึงคุณค่าของวัฒนธรรมไทย และภูมิปัญญาท้องถิ่น มุ่งอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ตลอดจนส่งเสริมให้มีการผสมผสาน กิจกรรมทางศิลปวัฒนธรรม เข้ากับภารกิจด้านอื่นๆ เช่น โครงการปฏิบัติธรรมเพื่อปลูกจิตสำนึกทางคุณธรรม โครงการทำบุญโรงทาน โครงการออกค่ายอาสาพัฒนาชนบท โครงการทำบุญตักบาตรฟังเทศน์ฟังธรรมเวียนเทียน เนื่องในวันสำคัญทางพุทธศาสนา โครงการอนุรักษ์ประเพณีไทยเป็นต้น การศึกษาเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างและพัฒนาความรู้ ความคิด ความประพฤติ และคุณธรรมของบุคคลสังคม พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในหลวงรัชกาลที่เก้า